เทศกาลกินเจ ความหมายของคำว่าเจในภาษาจีนทางพุทธศาสนานิกายมหายาน มีความหมายเดียวกับคำว่าอุโบสถ ดังนั้นการกินเจก็คือการรับประทานอาหารก่อนเที่ยงวัน เหมือนกับที่ชาวพุทธในประเทศไทยที่ถืออุโบสถศีลหรือรักษาศีลแปด โดยไม่รับประทานอาหารหลังจากเที่ยงวันไปแล้ว แต่เนื่องจากการถืออุโบสถศีลของชาวพุทธนิกายมหายานที่ไม่กินเนื้อสัตว์ จึงนิยมนำการไม่กินเนื้อสัตว์ไปรวมกันเข้ากับคำว่ากินเจ กลายเป็นการถือศีลกินเจ ในปัจจุบันผู้ที่รับประทานอาหารทั้งสามมื้อ แต่ไม่กินเนื้อสัตว์ก็ยังคงเรียกว่ากินเจ ฉะนั้นความหมายก็คือ คนกินเจไม่ใช่เพียงแต่ไม่กินเนื้อสัตว์ แต่ยังต้องดำรงตนอยู่ในศีลธรรมอันดี มีความบริสุทธิ์ สะอาด ทั้งกาย วาจา ใจ เทศกาลกินเจมีหลากหลายตำนานมาก วันนี้จะนำเสนอสองตำนาน ตำนานแรก ตำนานพระราชโอรสเก้าพระองค์ เมื่อ พันห้าร้อย ปีมาแล้ว มณฑลกังไสเป็นดินแดนที่เจริญรุ่งเรืองมาก ฮ่องเต้เมืองนี้มีพระราชโอรสเก้าพระองค์ ซึ่งเป็นเลิศทั้งบุญและบู๊ จึงทำให้หัวเมืองต่างๆยอมสวามิภักดิ์ ยกเว้นแคว้นกงเลียด ที่มีอำนาจเข้มแข็งและมีกองกำลังทหารที่เหนือกว่า ทั้งสองแคว้นทำศึกกันมาถึงครั้งที่สี่ แคว้นกงเลียดชนะ โดยการทุ่มกองกำลังทหารที่มีทั้งหมดที่มากกว่าหลายเท่าตัว โอบล้อมกองทัพพระราชโอรสทั้งเก้าไว้ทุกด้าน ทำให้พระราชโอรสองค์โตสิ้นพระชนม์ แต่กองทัพกงเลียดยังไม่สามารถบุกเข้าเมืองได้จึงถอยทัพกลับ จนวันหนึ่งชาวกังไสเกิดความแตกสามัคคีและเอาเปรียบกัน เทพยดาทราบว่าอีกไม่นานกังไสจะเกิดภัยพิบัติ จึงหาผู้อาสาช่วย แต่ชาวบ้านจะพ้นภัยได้ก็ต่อเมื่อได้สร้างผลบุญของตนเอง ดวงวิญญาณพระราชโอรสองค์โตจึงรับอาสา และเพ่งญาณเห็นว่าควรเริ่มที่บ้านเศรษฐีใจบุญลีหัวก่าย คืนวันหนึ่งคนรับใช้แจ้งเศรษฐีลีหัวก่ายว่ามีขอทานโลกเลื้อนมาขอพบ เศรษฐีจึงมอบเงินจำนวนหนึ่งให้เป็นค่าเดินทาง แต่ขอทานไม่ไป และประกาศให้ชาวเมืองถือศีลกินเจเป็นเวลาเก้าวันเก้าคืน ผู้ใดทำตามภัยพิบัติจะหายไป เศรษฐีนำมาปฏิบัติก่อน และผู้อื่นจึงปฏิบัติตาม จนมีการจัดให้มีอุปรากรเป็นมหรสพในช่วงกินเจด้วย เล่าเอียเกิดความศรัทธาประเพณีกินเจของมณฑลกังไส จึงได้ศึกษาตำราการกินเจของเศรษฐีลีหัวก่ายที่บันทึกไว้ แต่ได้ดัดแปลงพิธีกรรมบางอย่างให้รัดกุมยิ่งขึ้น และให้มีพิธีเชียยกอ๋องสองเต้ หรือพิธีเชิญเง็กเซียนฮ่องเต้มาเป็นประธานในพิธี เล่าเอียเป็นบุคคลจริงๆในประวัติศาสตร์สมัยราชวงศ์ถัง ยุคฮ่องเต้ถังหมิงหวง ท่านเป็นนักดนตรีที่ถือว่าเป็นสุดยอดของดนตรีพื้นเมืองหมิ่นหนาน หรือฮกเกี้ยนในปัจจุบัน เมื่อท่านสิ้นอายุขัย ได้ถูกสรรเสริญให้เป็นเทพแห่งการแสดง การละเล่น อุปรากร ปัจจุบันนั้น คณะละคร นักดนตรี และนักแสดงพื้นบ้านฮกเกี้ยน ยังคงกราบไหว้ขอพรจากท่าน ท่านเป็นที่นับถือมากๆในจังหวัดภูเก็ต ตำนานที่สอง ตำนานเล่าเซ็ง ชายขี้เมานามว่าเล่าเซ็ง เข้าใจผิด คิดว่าแม่ของตนตายไปเพราะเป็นโรคขาดสารอาหาร จนคืนหนึ่งแม่ได้มาเข้าฝันบอกว่า แม่ตายไปได้รับความสุขมาก เพราะแม่กินแต่อาหารเจตอนมีชีวิตอยู่ และตอนนี้แม่อยู่บนเขาโพทอซัว ตั้งอยู่บนเกาะน้ำไฮในมณฑลจีเจียง ถ้าลูกอยากพบแม่ให้ไปที่นั่น ครั้นถึงเทศกาลไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมที่เขาโพทอซัว เล่าเซ็งอยากไปแต่ไปไม่ถูก จึงตามเพื่อนบ้านที่จะไปไหว้พระโพธิสัตว์ เพื่อนบ้านเห็นเล่าเซ็งสัญญาว่าจะไม่กินเหล้าและเนื้อสัตว์ จึงให้ไปด้วย ระหว่างทางเดินสวนกับคนขายเนื้อ เล่าเซ็งลืมสัญญาที่ให้ไว้กับเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านจึงหนีไป โชคดีที่มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินผ่านมา และต้องการไปไหว้พระโพธิสัตว์ เล่าเซ็งจึงขอติดตามนางไปด้วย เมื่อถึงเขาพอทอซัว ขณะที่เล่าเซ็งก้มลงกราบไหว้พระโพธิสัตว์นั้น เขาเห็นแม่ลอยอยู่เหนือกระถางธูปที่คนอื่นมองไม่เห็น ขณะเดินทางกลับเขาได้แยกทางกับหญิงสาวและได้พบเด็กชายคนหนึ่งยืนร้องไห้อยู่ จึงเข้าไปถามไถ่ ได้ความว่าเป็นลูกของเขากับภรรยาที่เลิกกันไปนานแล้ว เขาจึงพาไปอยู่ด้วยกัน วันหนึ่ง หญิงสาวที่นำทางเขาไปเขาโพทอซัว มาขออาศัยอยู่ด้วย ทั้งสามอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข หญิงสาวผู้นั้นเป็นสาวบริสุทธิ์ ประพฤติตนเป็นคนดีอยู่ในศีลธรรมและถือศีลกินเจอยู่เนืองนิด วันหนึ่ง นางรู้ตัวว่าใกล้ถึงวันตายของนางแล้ว จึงบอกเล่าเซ็ง เมื่อวันนั้นมาถึง นางอาบน้ำแต่งตัว ด้วยอาภรณ์ที่ขาวสะอาด แล้วนั่งสมาธิ สักครู่ก็สิ้นลม เล่าเซ็งเห็นการจากไปด้วยดีของนางคล้ายกับแม่ จึงเกิดศรัทธายกสมบัติให้ลูกชาย และประพฤติตนใหม่ เมื่อตายไปจะได้บังเกิดผลเช่นเดียวกับแม่และหญิงสาว และประเพณีกินเจจึงเริ่มต้นนับแต่นั้นมาสำหรับเทศกาลถือศีลกินเจในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ตรงกับวันที่ หก ตุลาคม ถึง สิบสี่ ตุลาคม รวม เก้า วัน แต่สำหรับบางคนอาจกินเจล่วงหน้า หนึ่ง วัน หรือเรียกว่าล้างท้อง เทศกาลกินเจหรือกินแจหรือบางแห่งเรียกว่าประเพณีถือศีลกินผัก เป็นประเพณีแบบลัทธิเต๋ากำหนดเอาวันตามจันทรคติ คือเริ่มตั้งแต่วันขึ้นหนึ่งค่ำถึงขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้า ตามปฏิทินจีนของทุกปี มีจุดเริ่มต้นจากประเทศจีนมานานแล้ว ปัจจุบันเทศกาลกินเจจัดขึ้นในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้แก่ สิงคโปร์ มาเลเซีย และไทย ตลอดจนหมู่เกาะเรียวในอินโดนีเซีย และอาจมีบางประเทศในแถบเอเชีย เช่น ภูฏาน ญี่ปุ่น เกาหลี ฮ่องกง ไต้หวัน ซึ่งการกินเจในเดือนเก้านี้เชื่อกันว่าน่าจะเกิดขึ้นเมื่อราวพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตรงกับสมัยอาณาจักรอยุธยาค่ะ เราสามารถแบ่งการกินเจได้สองแบบคือ หนึ่ง การกินเป็นกิจวัตร คือการละเว้นการกินเนื้อสัตว์ทั้งสามมื้อเป็นประจำทุกวัน สอง การกินเฉพาะช่วงประเพณีกินเจ คือการกินเจในช่วงวันขึ้นหนึ่งค่ำถึงเก้าค่ำเดือนเก้าตามปฏิทินจีน รวมทั้งหมดเก้าวัน ผู้ร่วมกินเจจะมีการทำบุญในระหว่างเก้าวันนี้ด้วย โดยการนำผลไม้ห้าอย่างหรือสามอย่างมาไหว้ ซึ่งมักนิยมใช้ผลไม้ที่มีความหมายเป็นมงคล เช่น ส้ม ในภาษาจีนเรียกว่าไต้กิก แปลว่าโชคดี องุ่น หรือผู้ท้อ หมายถึงงอกงาม สับปะรด หรืออั้งไล้ แปลว่ามีโชค และกล้วย ที่มีความหมายถึงการมีลูกหลานสืบสกุล และหลักการปฏิบัติตนในช่วงกินเจ เก้าวันเก้าคืน ผู้ที่ต้องการกินเจอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ตามประเพณีการกินเจ จะต้องรับประทานอาหารเจโดยงดอาหารรสจัด ซึ่งหมายถึงอาหารเผ็ด หวานมาก เปรี้ยวมาก เค็มมาก และงดผักที่มีกลิ่นฉุนทั้งหลาย แยกภาชนะสำหรับอาหารเจ รักษาศีลห้า รักษาจิตใจให้บริสุทธิ์ รักษาอารมณ์ ไม่พูดคำหยาบคาย รวมถึงงดการมีเพศสัมพันธ์ ทำบุญทำทาน ไหว้พระสวดมนต์ นุ่งขาวห่มขาวตลอดเทศกาลกินเจ และควรแต่งกายชุดขาวเข้าร่วมพิธีกรรมต่างๆในแต่ละศาลเจ้า สำหรับผู้ที่เคร่งครัดต่อการกินเจ ให้เป็นไปอย่างบริสุทธิ์โดยแท้ จะเพิ่มการปฏิบัติโดยการกินเฉพาะอาหารที่คนกินเจด้วยกันเป็นผู้ปรุงเท่านั้น รวมถึงจะล้างหม้อไหจนสะอาดแยกภาชนะสำหรับการปรุงอาหารเจไว้โดยเฉพาะ นอกจากนี้ยังจุดตะเกียงไว้เก้าดวงตลอดช่วงเทศกาลกินเจเก้าวัน โดยไม่ปล่อยให้ดับ เพื่อเป็นพุทธบูชา และรำลึกถึงบุญคุณของพ่อแม่ญาติพี่น้อง จุดประสงค์ของการกินเจ ผู้ที่กินเจอาจจะมีจุดเริ่มต้นที่แตกต่างกันไป แต่จุดประสงค์หลักสามารถแบ่งได้เป็นสามประเภทดังนี้ หนึ่ง กินเพื่อสุขภาพ อาหารเจเป็นอาหารประเภทชีวจิต เมื่อกินติดต่อกันไปช่วงเวลาหนึ่ง จะทำให้ร่างกายเกิดการปรับตัวให้อยู่ในสภาวะสมดุล สามารถขับพิษของเสียต่างๆออกจากร่างกายได้ ปรับระบบไหลเวียนโลหิต ระบบทางเดินอาหารให้มีเสถียรภาพ สอง กินด้วยจิตเมตตา เนื่องจากอาหารที่เรากินอยู่ในชีวิตประจำวันนี้ ประกอบด้วยเลือดเนื้อของสรรพสัตว์ ผู้มีจิตเมตตา มีคุณธรรม และมีจิตสำนึกอันดีงาม ย่อมไม่อาจกินเลือดเนื้อของสัตว์เหล่านั้น ซึ่งมีเลือดเนื้อจิตใจ และที่สำคัญมีความรักตัวกลัวตายเช่นเดียวกับคนเรา สาม กินเพื่อเว้นกรรม เพราะถ้าไม่มีคนกินเนื้อสัตว์ ก็ไม่มีคนฆ่าสัตว์มาขาย การกินเจตั้งมั่นอยู่บนหลักธรรมสองประการคือ ดำรงชีวิตอยู่ด้วยอาหารที่ไม่เบียดเบียนตนเอง และดำรงชีวิตอยู่ด้วยอาหารที่ไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น คือไม่เอาชีวิตเลือดเนื้อของสัตว์ทั้งหลายมาต่อเติมบำรุงเลี้ยงชีวิตของตน ปัจจุบันวิทยาการเจริญก้าวหน้าได้พิสูจน์ยืนยันแล้วว่าเลือดและเนื้อของสัตว์ที่ถูกฆ่าตายเต็มไปด้วยพิษภัยมากมาย ดังนั้นการกินเจจึงไม่ใช่เพื่อให้เกิดผลดีต่อจิตใจเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมไปถึงการมีสุขภาพพลานามัยที่ดีอีกด้วย เทศกาลกินเจที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประเทศไทยคือเทศกาลกินเจในจังหวัดภูเก็ต ในจังหวัดภูเก็ตใช้คำว่าเจ๊ยะฉ่าย แปลว่ากินผัก ซึ่งมีเรื่องเล่ากันมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยพญาถลางได้ย้ายเข้ามาตั้งเมืองภูเก็ตที่หมู่บ้านเก็ตโฮ ซึ่งแถบนี้อุดมไปด้วยแร่ดีบุก และเป็นแร่ที่มีความต้องการสูงมากในทางอุตสาหกรรมยุคนั้น ต่อมามีคณะงิ้วปัวฮี่จากเมืองจีน มาเปิดการแสดงที่นี่ แต่ด้วยภูมิประเทศแถบนี้เป็นป่าทึบชุกชุมไปด้วยยุงและไข้ป่ามาลาเรีย ชาวคณะงิ้วจึงค่อยๆทยอยล้มป่วยลง พวกเขาจึงประกอบพิธีกินผักกันที่โรงงิ้ว เพื่อบวงสรวงเทพเจ้ากิ้วอ่องไต่เต เพื่อขอขมาโทษต่างๆ ปรากฏว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้หายไปจนหมดสิ้น เหตุการณ์ครั้งนี้จึงสร้างความเลื่อมใสแก่ชาวบ้านเกตโฮเป็นอย่างมาก นับแต่นั้นมาจึงมีการประกอบพิธีกินผักขึ้นในทุกปี พิธีสำคัญต่างๆในเทศกาลกินเจจังหวัดภูเก็ต นอกเหนือจากการถือศีลกินเจ ถือศีลห้ารักษาจิตใจให้บริสุทธิ์แล้ว ที่นี่จะมีการทำพิธีที่ไม่เหมือนที่อื่นๆด้วย ยกตัวอย่างพิธีที่สำคัญที่สุดคือ การยกเสาโกเต้ง หรือยกเสาเทวดาในเย็นวันแรกก่อนเริ่มเทศกาล โดยจะจุดตะเกียงไฟไว้บนยอดเสารวมทั้งสิ้นเก้าดวง และต้องจุดไว้ตลอดทั้งเก้าวัน จนกว่าพิธีจะเสร็จสิ้น พิธีสำคัญแรกคืออิ่วเก้ง หรือแห่พระรอบเมือง อันเป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละศาลเจ้า ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาช้านาน โดยจะมีขบวนม้าทรง ซึ่งจะทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้กับผู้ถือศีลกินผัก ตามความเชื่อว่ากิ้วอ๋องไต่เตจะเป็นผู้รับเคราะห์แทน เมื่อเชิญเทพประทับร่างแล้ว ม้าทรงจะเริ่มใช้อาวุธหรือวัตถุมีคมนานาชนิด ทิ่มแทงทะลุกระพุ้งแก้มของตนเอง ตามความเชื่อว่าเป็นการทรมานร่างกายแทนพี่น้องชาวภูเก็ตนั่นเอง ก่อนคืนสุดท้ายของเทศกาลจะมีพิธีสำคัญเรียกว่าก้อยห่าน เป็นพิธีสะเดาะเคราะห์ที่จะทำหลังจากพิธีลุยไฟ โดยการตัดกระดาษเป็นรูปหุ่นหญิงชาย พร้อมกับเขียนชื่อตนเองและวันเดือนปีเกิดไว้ จากนั้นต้องเดินข้ามสะพาน ให้บรรดาม้าทรงปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และประทับตาสัญลักษณ์หลังเสื้อสีขาวเป็นอันเสร็จพิธี จนถึงวันสุดท้ายก็จะมีพิธีส่งพระเป็นขบวนแห่พระรอบเมืองของศาลเจ้าหลาย ๆ แห่งในเมืองภูเก็ต ไปจบที่บริเวณชายทะเลแหลมสะพานหิน เป็นการส่งองค์กิ้วอ๋องไต่เตผู้เป็นประธานในพิธีกลับสู่สวงสวรรค์ พอตกกลางคืนจะเป็นช่วงเวลาที่ม้าทรงทั้งหลายจะแสดงอภินิหาร เป็นการปิดท้ายเทศกาล โดยให้ผู้ร่วมงานจุดประทัดและพลุไฟเข้าใส่ขบวนม้าทรงและพี่เลี้ยงที่หามเกี้ยวรูปพระ ซึ่งเรียกกันว่าตั๋วเลี่ยน อันเป็นที่ประทับขององค์กิ้วอ๋องไต่เต ส่วนผู้คนที่ถือศีลจะตั้งโต๊ะบูชาหน้าบ้าน และจุดประทัดต้อนรับตลอดสองข้างทาง